สวัสดีครับ ผมเลิศยศแย้มพรายในอำเภอบางสะพานนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับขณะนี้ ได้มีการ ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 นะครับ ขึ้นทั่วโลก แล้วก็เป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายและเป็นอันตรายอย่างมากต่อชีวิตของผู้ที่ได้รับเชื้อ สำหรับประเทศไทยนะครับขณะนี้ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุก ท้องที่ทั่วราชอาณาจักรมาตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 แล้ว นะครับเมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นทั่วราชอาณาจักรนะครับเพราะนั้นการปฏิบัติต่างๆของพี่น้องประชาชนในส่วนที่เกี่ยวกับการระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้ก็คงจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด ของทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักรวมทั้งจะต้องปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งของรัฐบาล รวมทั้งประกาศและคำสั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ออกมาเป็นระยะระยะนะครับก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนพวกเราชาวอำเภอบางสะพานและก็พี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทราบนะครับว่าขณะนี้สิ่งที่มีการระวังป้องกันก็ได้ดำเนินการกันมา อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ แต่ละท่านแต่ละคนจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายระวังไม่ให้มีการติดเชื้อ โรคต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้มันมีไวรัสสำคัญก็คือโคโรนา 2019 ตัวนี้เข้ามาด้วย พี่น้องประชาชนคงจะต้องระวังหลักๆก็ใน4เรื่องนะครับก็คืออันดับแรกในเรื่องของ การดูแลสุขภาพร่างกายการใช้หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับเรื่องที่2การหมั่นล้างมือ รวมทั้งการใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับเรื่องที่3ก็คือในเรื่องของการทอดระยะห่างทางสังคมก็คือการอยู่ร่วมกันก็ขอให้ทอดระยะห่างประมาณสัก2 เมตรนะครับแล้วก็เรื่องที่4ก็คือเรื่องการเฝ้าระวังในสิ่งต่างๆที่ทางราชการจะได้มีคำสั่งและประกาศออกมาเป็นระยะระยะ ซึ่งขณะนี้นะครับหลังจากได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ต่อมาทาง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีข้อกำหนด ที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 นี่นะครับเป็นฉบับที่ 2 ครับ หลักการสำคัญของข้อกำหนดในฉบับที่ 2 ที่ออกมาในครั้งนี้ก็ออกมาเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา หลักการสำคัญก็คืออยู่ในข้อที่ 1 ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถานในระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2563 เป็นต้นมานะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเคอร์ฟิวที่พวกเราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่ง ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ในระหว่าง 4 ทุ่มพูดง่ายๆนะครับ 4 ทุ่มจนถึงตี 4ของทุกคืนคงจะต้องอยู่ในเคหสถานหรือบ้านให้ด้วยความสงบนะครับไม่ออกมาข้างนอกซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่เราจะต้องปฏิบัติตามนะครับอันนี้เป็นอีกข้อกำหนดหนึ่ง ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ได้มีคำสั่งออกมาเช่นเดียวกันในวันเดียวกันคือวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายและก็ให้คนต่างด้าวมารายงานตัวนะครับ ในคำสั่งนี้ ก็ได้ปิดสถานที่เสี่ยงในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็จะรวมอำเภอบางสะพานของเราอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ดังนี้ครับก็คือให้ปิดร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านในลักษณะเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อให้ปิดตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกานะครับอันนี้เป็นคำสั่งที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในฐานะที่เป็นผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนั้นก็ได้กำหนดให้คนต่างด้าว ที่ เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มารายงานตัวที่โรงพยาบาลประจำอำเภอหรือตามสถานที่ที่นายอำเภอเป็นผู้กำหนดในระหว่าง วันที่ 3 เมษายนจนถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับก็ขณะนี้ในพื้นที่อำเภอบางสะพานก็เริ่มรับรายงานตัวมาแล้วแต่เนื่องจากว่าจากสถานการณ์มีการประกาศมีการคำสั่งต่างๆออกมาเป็นระยะระยะทำให้ขณะนี้ไม่มี คนต่างด้าวเข้ามารายงานตัวก็คือหมายความว่าไม่มีเดินทางเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็ที่มีอยู่ก็น่าจะเดินทางออกไปหมดแล้วหรือว่าอยู่ในระหว่างกักตัวที่โรงแรมตามขั้นตอนจนครบแล้วก็จะกลับออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำสั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของ ทาง จังหวัดอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ได้มี คำสั่งเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้การเฝ้าระวังการป้องกันการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายโรคนี้ได้มีการเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้นก็ได้มีคำสั่งออกมาเมื่อวันที่ 3 เมษายนอีกนะครับโดยกำหนดให้ ทุกอำเภอได้มีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคเพื่อสกัดกั้นการเข้าออกของบุคคลที่มีความเสี่ยงนะครับซึ่งกรณีถ้ามีเหตุสงสัยว่ามีผู้ป่วยก็ให้คุมตัวกักตัวไว้ตามขั้นตอนของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นอกจากนั้นในคำสั่งฉบับนี้ก็มีคำสั่งให้ ปิดโรงแรมที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม ตามพระราชบัญญัติโรงแรมพ.ศ. 2547 ทุกประเภท นะครับรวมทั้งสถานประกอบการที่ให้บริการในลักษณะเดียวกัน นะครับยกเว้นโรงแรมซึ่งทางราชการได้กำหนดให้เป็นโรงพยาบาลสนาม เพราะฉะนั้น เมื่อคำสั่งนี้ออกมาก็ทำให้โรงแรมที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานของเราเนี่ยก็จะต้องปิดการรับบริการจากลูกค้านะครับแต่มีข้อยกเว้นบอกว่า กรณีโรงแรมมีผู้เข้าพักอยู่ก่อนที่จะมีคำสั่ง ก็ให้ผู้เข้าพักสามารถเข้าพักต่อไปจนกว่าผู้เข้าพักจะแจ้งออกจากห้องพักจนหมดนะครับแล้วก็ให้ปิดทันทีโดยไม่ให้มีการรับผู้เข้าพักเพิ่มอีกนะครับแล้วก็ขณะนี้ ได้มีการสำรวจผู้ที่ยังพักค้างอยู่ที่โรงแรมหลังจากที่มีคำสั่งปิดโรงแรมแล้วขณะนี้ก็ทยอยมาส่งข้อมูลให้กับอำเภอซึ่งก็จะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้กับศูนย์ของจังหวัดต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็คือเป็นข้อกำหนดที่เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย ก็คือกำหนดว่าเพื่อให้การกำหนดมาตรการป้องกันการเกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะหรืออาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดแพร่ออกไป โดยกำหนดให้ประชาชนในเขตจังหวัดทุกคน ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง หากฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 20,000 บาท อันนี้เป็นคำสั่งชัดเจนนะครับเพราะเป็นห่วงเรื่องสุขภาวะที่เราออกมาท่ามกลางผู้คนมากมายนะครับอาจจะติดเชื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวทุกคนสามารถติดเชื้อได้โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะนั้นสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คืออันหนึ่งก็คือหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ใช้ได้นะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต่างๆที่ทางรัฐบาลรวมทั้งทางจังหวัดได้ มีมาตรการเข้มงวดกวดขันก็คือเป็นห่วงเรื่อง สุขภาพอนามัยเรื่องการแพร่ระบาดของโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะโรคไวรัสโคโรนาที่ กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอบางสะพานในขณะนี้นะครับก็ ยังไม่มีผู้ป่วยโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แต่อย่างใดนะครับเราก็ยังมีมาตรการในการระวังป้องกันตามมาตรการของทางรัฐบาลรวมทั้งมาตรการของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในเคอร์ฟิวนะครับ ทางอำเภอก็ได้ประกอบกำลังบูรณาการทั้งฝ่ายปกครองตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดตั้งด่านชุมชนนะครับเพื่อป้องปรามเพื่อแนะนำให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อปฏิบัติต่างๆที่ทางราชการออกมาให้แล้วในขณะเดียวกันถ้าเข้าสู่ในช่วงของเวลาเคอร์ฟิวแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งของรัฐบาลอย่างเข้มงวดกวดขันทั้งนี้ก็เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพี่น้องประชาชนมี ปัญหาหรืออุปสรรคหรือสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไรหรือได้เห็นพื้นที่เสี่ยงจุดเสี่ยงในพื้นที่แล้วคิดว่าเราควรจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาหรือปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างไรก็ขอความกรุณาแจ้งมาที่ผมในอำเภอบางสะพานนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 081-867-2750 อีกครั้งนะครับ 081-867-2750 ผมจะได้ประสานบริการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือปรับปรุงในส่วนต่างๆให้เรียบร้อยต่อไปกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ